เกรท วอลล์ มอเตอร์ เปิด GWM Experience Center แห่งแรกของประเทศไทย ณ ไอคอนสยาม หนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพมหานคร ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยตั้งเป้าเป็นพื้นที่ที่ 4 นอกเหนือจากบ้านที่ทำงานและสถานที่ไลฟ์สไตล์ต่างๆ เพื่อเป็นพื้นที่แห่งใหม่ให้คนไทยได้มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ ต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ และใช้ช่วงเวลาดีๆ ไปด้วยกัน
สถานที่นี้นะคะอยู่ชั้น 3 และชั้น 4 ของไอคอนสยาม ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะคะของประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงส่วนตัว GWM Experience Center คิดว่าตรงส่วนของตัว Image นะคะเทคโนโลยีต่างๆ ที่เรานำมา equip ที่อยู่ในตัว Experience Center แห่งนี้นะคะรวมถึงโซนต่างๆนะคะที่จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและเป็นพื้นที่ไลฟ์สไตล์นะคะซึ่งเหมาะมากๆนะคะกับตัว Lifestyle Destination อย่างไอคอนสยามค่ะ
ผู้ที่สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชม GWM Experience Center ได้ทุกวัน ณ บริเวณชั้น 3 และชั้น 4 ของไอคอนสยาม และสามารถติดตามข่าวสารอัปเดต รวมถึงการจองเข้าร่วมเวิร์กช็อป หรือกิจกรรมที่น่าสนใจของ GWM Experience Center ได้ที่ GWM Application และ Facebook GWM Thailand